สวัสดีค่ะ มีเรื่องมาเล่าให้ฟังนะคะ เอาเรื่องของสายฝอก่อนนะ สายฝอไปดูมา มีผู้หญิงคนหนึ่งนะคะ เป็นคนหาฝรั่งให้กับผู้หญิงที่สนใจโบ๊ทไม่รู้หรอกว่าเขามีวิธีการยังไง ไปอ่านข้อมูลจากในช่อง YouTube เขานิดนึง มีเว็บเป็นของตัวเอง มีกลุ่มไลน์ให้ผู้หญิงเข้า เสียเงินไม่เสียเงินไม่รู้เลยนะคะ เขามีวิดีโอสัมภาษณ์ผู้ชายนะคะ ผู้ชายต่างชาตินั่นแหละ อายุ 75 เท่านี้นะ <laughs> โป๊เนี่ยไม่สนับสนุนให้ผู้หญิงอายุน้อยนะคะ เลือกผู้ชายอายุแก่มาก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  รุ่นคุณพ่อนี่ก็ไม่ไหวแล้วนะคะ แล้วเป็นรุ่นคุณปู่คุณตานี่ยิ่งไม่ไหวเข้าไปใหญ่นะ แต่โอ๊ตห้ามใครไม่ได้นะ เป็นสิทธิส่วนบุคคลนะคะ คุณคิดเอาเองว่าคุณเนี่ยต้องเลือกผู้ชายที่แก่คราวพ่อเป็นต้นไป เพราะอะไร ไม่มีทางไปเชียวหรือโบ๊ทมีวิดีโอเคยทำเอาไว้แล้ว แต่ณตอนนั้นเนี่ยโบ๊ทพูดเป็นลักษณะ bias bias คือความคิดข้างเดียวของตัวเองนะคะ เป็นความคิดที่ชิงชัง <laughs> ครั้งนี้โบ๊ทไม่ได้มีความชิงชังนะคะโบ๊ทมาพูดให้คุณคิด คุณที่อายุน้อยเนี่ย แล้วคุณเลือกผู้เฒ่าเนี่ย เพราะคุณไม่มีทางไปจริงๆหรือเปล่า ถ้าไม่ใช่นะคะ ให้คุณเนี่ยสำรวจตัวเอง เป็นสิ่งที่โบ๊ทคุยอยู่ตลอดเลยนะคะ มีสิ่งไหนที่คุณคิดว่าผู้ชายหนุ่มเขาจะไม่ชอบคุณ คุณพัฒนาได้ไหม คุณทำให้ตัวเองเนี่ยมีสิ่งนั้นขึ้นมาได้ไหม ทักษะภาษาอังกฤษหรือเปล่า อาชีพเนี่ยก็ไม่ได้เกี่ยวหรอกนะ ผู้หญิงส่วนใหญ่ก็มีอาชีพแหละ คุณเป็นผู้หญิงต่างจังหวัด คุณบอกว่าอาชีพที่คุณทำเนี่ยเป็นงานที่ต่ำต้อยรายได้ไม่ดี คุณก็ยังมีอาชีพทำค่ะ คุณอย่ามองตัวเองต่ำต้อยไม่ดี แล้วคุณเอาจุดนั้นน่ะทำให้ชีวิตของคุณที่เลือกสามีฝรั่งแก่มากๆ แล้วคุณต้องไปติดอยู่ตรงนั้น ใครที่เลือกได้ดีก็ดีไป เลือกได้ดีเป็นยังไง คุณโฟกัสที่เงินของฝรั่ง ใครจะเถียงเถียงเลย ใครไม่เถียงก็ยอมรับไปค่ะ หากคุณโฟกัสที่เงินของฝรั่งโบ๊ทแนะนำนะ วิดีโอแนะนำก็มีพูดเยอะ คุณต้องทำความรู้จักเขาและมั่นใจให้ได้ว่าเขามีเงินมากจริง แล้วเขาจะให้คุณ เพราะคุณโฟกัสที่เงินแล้วคุณไม่ได้รู้ข้อมูลอะไรเลย เขามีลูกมีหลาน เขาจะให้ลูกให้หลานเขาก่อนคุณหรือเปล่า คุณคิดตรงนี้ไหมนะคะ มีเมียฝรั่งหลายท่านทำวิดีโอเล่าชีวิตตัวเองให้ฟัง คุณไปฟังเขาบ้างไหมที่เจอเหตุการณ์สามีเสียชีวิตไม่ได้อะไรเลย เพราะว่า เขาทำพินัยกรรมยกสมบัติให้ลูกหลานเขาอย่างเงี้ยมีเยอะนะคะ หากคุณเลือกฝรั่งอายุเยอะ เป็นผู้ชายที่ดูดี ดู smart เป็นคนที่กระฉับกระเฉงนะคะ คุณก็เลือกเขาเพราะเขาเนี่ยอยู่กับคุณแล้วเขาก็มีความสุข happy มีกิจกรรมในการใช้ชีวิตกับคุณไง แบบนี้ ป้าโอ๊ตก็มองเห็นภาพโอเคกว่านะ กว่าผู้ชายที่อายุมากๆนะคะ แล้วแกเป็นผู้ชายที่แก่ แก่แบบคนแก่เลยนะ เขาไม่ได้ดูแลตัวเองให้ดูดีอ่ะ แล้วคุณไม่ได้พิจารณาอะไรเลย คุณคิดของคุณเองว่าผู้ชายแก่เดี๋ยวเขาก็ตาย เดี๋ยวเขาก็ให้เงินฉันแหละ แล้วเรื่องเงินก็ไม่เคยพูดคุยอะไรกับเขาเนี่ย คุณคิดให้ดีนะคะ พูดหลายครั้งก็ยังคงเห็นวิดีโอเล่าประสบการณ์ วิดีโอคนที่มาเล่าถึง ผู้หญิงอายุน้อยๆ เจอเหตุการณ์แบบนี้ให้ฟังอยู่เรื่อยๆนะคะ เรื่องที่สองน้องยูทูบเบอร์คนหนึ่งนะคะ มีสามีเป็นฝรั่ง หายไปเลย ไม่ได้ทำช่องเป็นปีเลย ก็กลับมาทำวิดีโอเด้งขึ้นมา เขาเล่าแล้วเขาก็ขอโทษขอโพยนะคะโป๊ดคิดทำไมอ่ะ ต้องเล่าว่าเป็นความผิดของตัวเอง ที่โป๊ดพูดเนี่ยโป๊ดไม่ได้ไป จุ้นไปเผือก ความคิดเขานะ โป๊ดเนี่ย มาบอกให้คุณเนี่ยที่มีความคิดไม่ดีกับตัวเอง เปลี่ยนความคิดใหม่ คุณไม่ได้ทำอะไรผิด คุณอย่ารู้สึกไม่ดีกับตัวเอง คุณมีเหตุผลในการทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งเนี่ย เป็นเหตุผลส่วนตัว คุณออกมาเล่าเนี่ยนะ ก็เป็นเรื่องที่ผู้คนหลายๆคนเขาควรจะชื่นชม เขาไม่ควรตำหนิเลย แล้วตัวคุณเองก็ไม่น่าจะตำหนิตัวเอง คุณมาขอโทษขอโพยเขาก็เป็นสิ่งที่โอเคแหละ ขอโทษที่ทำให้ FC ทุกคน แฟนคลับทุกคนคิดถึง แต่อย่าบอกว่าเป็นความผิดตัวเองค่ะ โป๊ตบอกให้คุณคิดในทางบวกเป็น positive จะทำให้ชีวิตคุณดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้น ดีขึ้นหมายถึงเวลาเรา นึกอะไรเป็นบวกเนี่ย สิ่งต่างๆที่เราเห็นรอบๆตัวเราเนี่ย ก็จะเป็นบวกไปหมดเลยคุณ ก็จะทำให้เรามีจิตใจที่ดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้นโป๊ตก็ไม่ได้ว่าอะไรเขานะโป๊ตมาพูดให้ฟังแล้วก็มาชี้จุดสำหรับคนที่คิดกับตัวเองแบบนั้น เพราะช่องของโป๊ตเนี่ยก็อยากให้ทุกคนที่คิดไม่ดีกับตัวเองเลยเนี่ย หันมาชื่นชมตัวเองรักตัวเองคิดให้ดีกับตัวเองเข้าไว้ แม้กระทั่ง เป็นสิ่งที่ ไปเกี่ยวข้องกับคนอื่นด้วย ก็อย่าบอกว่าตัวเองไม่ดีเป็นเพราะตัวเองนะคะ เพราะบางเรื่องเนี่ยไม่ใช่ความผิดอะไรเลย เรามีเหตุมีผลของเรา เรามาขอโทษเขาที่เราหายไป เท่านี้ผู้ชมเขาก็ยินดีแล้ว แต่ละคนเนี่ยก็เห็นเขาก็จะมีวิดีโอเล่า EP ที่ 1 EP ที่ 2 EP ที่ 3 ว่าทำไมมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นกับชีวิตที่ผ่านมา หลายคนถามไปถึงสามีอ่ะบางคนเดาไปว่าเอ๊ะหรือเลิกกับสามีหรือเปล่าหรืออย่างนั้นอย่างนี้ ก็เป็นสิ่งที่อยู่ที่ตัวคุณเองว่าคุณอยากจะเล่าอะไรให้ใครฟังหรือไม่เล่านะคะ อันนี้ป้าโอ๊ตมาพูดแนะนำให้ เพราะว่าโอ๊ตเนี่ยเป็นคนที่คิดบวกเรื่องส่วนตัว ของโอ๊ตเนี่ย โอ๊ตจะบอกให้ใครรู้แค่ไหน ก็เป็นความพอใจของโอ๊ตถ้าคุณเห็นนั่นคือสิ่งที่โอ๊ตอยากบอกให้คุณรู้ ในช่องนี้ไม่มีคุณไปดูได้ที่ช่องไลฟ์สไตล์ช่องโอ๊ตค่ะนะคะ นี่ก็เป็นอีกจุดหนึ่งโอ๊ตก็คิดว่าคิด <laughs> ไม่ใช่คิด <laughs> มีหลายคนเขาทำ YouTube เนี่ยทุกอย่างจะเป็นคอนเทนต์หมดเลยนะคะ เป็นเรื่องมาทำให้คู่คนได้ดูเนี่ย แม้กระทั่งเรื่องที่เป็นเรื่องธรรมดาก็ทำให้ไม่ธรรมดาได้ มาตอบคำถามมาโต้คอมเมนต์แย่ๆว่าไปนะคะ เป็นคอนเทนต์ไปหมดเลยนะคะ กับคนที่ทำชีวิตจริงๆให้ดู เป็นคอนเทนต์แบบชีวิตจริง โอ๊ตก็มานึกว่าเราโอ๊ตเราเป็นแบบไหนของโอ๊ตเนี่ยในช่องไลฟ์สไตล์ของโอ๊ตอะเป็นชีวิตจริงๆที่เอามาทำเป็นคอนเทนต์ใน YouTube ให้ทุกคนได้ดูโอ๊ตไม่ได้คิดสร้างคอนเทนต์ขึ้นมา การสร้างคอนเทนต์ขึ้นมาคือเมื่อ จบหลังกล้องแล้วเนี่ยทุกอย่างไม่ได้เป็นเหมือนกับที่เขาทำนำเสนอ ยกตัวอย่างข่าวที่เคยดูมามีผู้หญิงคนหนึ่งเป็นคนรู้จักในวงการอะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะโอ๊ตไม่แน่ใจอ่ะในวงการบันเทิงหรือเปล่าเขามีวิดีโอที่เอาเงินไปให้พ่อที่อยู่ต่างจังหวัดแล้วก็มีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นสักอย่างหนึ่งก็มีคนไปขุดคุยจนเจอว่า เงินที่ให้พ่อนั่นน่ะแค่ทำเป็นคอนเทนต์มาออกสื่อเฉยๆพอหลังกล้องจบแล้วเงี้ย ก็ไปเอาเงินที่ให้พ่อคืนแบบนี้เรียกคอนเทนต์ค่ะไม่ได้เป็นเรื่องจริงใดๆเลยนะคะคนดูน่ะบางคนเขาก็ดูรู้บางคนเขาก็ดูไม่รู้บางคนเขาก็ดูรู้แล้วก็ชอบบางคนก็ดูรู้แล้วก็ด่าอย่างเงี้ยก็มีเยอะแยะนะคะก็อยู่ที่ว่าตัวของคนเสพข้อมูลดูข้อมูลจะชอบแบบไหนจะคิดยังไงส่วนคนที่ทำ YouTube ก็ไม่รู้หรอกว่าเขาทำเพราะว่าเขาแคร์คนดู จริงหรือเปล่า หรือเขาทำเพราะว่าก็คนดูชอบ มีคนดูมาดูเยอะๆก็ได้เงินหรือเปล่าเนี่ยนะคะ เพราะตัวโอ๊ตเองน่ะโอ๊ตก็อยากให้คนดูเยอะๆนะ แต่โอ๊ตจะไม่ทำในสิ่งที่โอ๊ตไม่อยากทำนะคะ ใครมาขอบอกพี่โอ๊ตทำอย่างนั้นสิ พี่โอ๊ตทำอย่างนี้สิ พี่โอ๊ตทำอย่างนั้นสิ พี่โอ๊ตทำอย่างนี้สิ โอ๊ตรับฟังค่ะ แต่ป้าโอ๊ตไม่ทำให้กับทุกคำขอ โอ๊ตจะทำในสิ่งที่พี่โอ๊ตอยากทำ แต่ป้าโอ๊ตแนะนำคนที่ทำ YouTube ที่เขาตั้งใจทำเพื่อเงินนะ เมื่อเขามีจุดหมายว่าจะต้องทำเพื่อเงิน เขาก็ต้องทำให้คนดูอยากดูรวมถึงตั้งชื่อวิดีโอด้วย โอ๊ตก็แนะนำให้เขานะ ก็มีหลายคนอยู่นะคะ ใครที่เปลี่ยนแปลงไม่เปลี่ยนแปลงอันนั้นก็แล้วแต่ละคนเลย โอ๊ตได้แค่แนะนำก็เหมือนกับคุณมาฟังโอ๊ตนี่แหละ ก็อยู่ที่ว่าคุณจะฟังแล้วคุณเอาไปปรับใช้ในชีวิตของคุณ การใช้ชีวิตความคิดหลายอย่าง ถ้าคุณปรับแล้วดีขึ้นโอ๊ตก็ดีใจนะ แต่ถ้าคุณไม่เห็นด้วยเลย แล้วคุณมาฟังโอ๊ตขอบคุณนะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุข บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ